เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชนครับคุณผู้ฟัง ผมแนะนำตัวคุณชนนิดนึงนะครับ คุณชนเขาบอกผมว่าเขาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดครับ แล้วก็ที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีความปลอดภัย คือรับเหมาติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด แล้วก็พวกประตูอัตโนมัติ พวกระบบควบคุมการเข้าออกของอาคารขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าด้วยงานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเกินตัวนะ เพราะว่าลูกน้องก็ไม่ค่อยมี มีบ้างก็ทำงานไม่ดีแป๊บๆก็ลาออกกัน แล้วไอ้งานแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่งานติดตั้งเสร็จแล้วจบเลย แต่มันจะมีงาน service พ่วงเข้าไปด้วย เป็นการ warranty เป็นการรับประกัน และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณชนเขาก็เลยจำเป็นจะต้องวิ่งไป service ดูแลลูกค้าเก่าด้วย มันก็เลยทำให้ตัวเขาต้องขับรถออกเดินทางไกลบ่อย บางทีก็ไปต่างภูมิภาค ไปไกลสุดภาคเหนือก็มี อีสานก็มีนะครับ หรือว่าใต้บางจังหวัดก็มีเหมือนกัน แล้วอาชีพนี้ที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้คุณชนเป็นคนขับรถเดินทางไกลไปโดยปริยาย ซึ่งในเรื่องราวในวันนี้ที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีก่อน มันเป็นช่วงปลายปีที่งานค่อนข้างจะเยอะ และตัวคุณชนเองก็ต้องวิ่งออกหลายจังหวัดติดๆกัน งานในกรุงเทพก็เยอะ ต่างจังหวัดก็แทบจะเต็มตารางเลย โดยจังหวัดที่เกิดเรื่องในครั้งนั้นครับ มันคือจังหวัดนครสวรรค์ เป็นหน้างานของลูกค้ารายใหญ่ตั้งแต่รุ่นพ่อของคุณชนที่จำเป็นจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ ลูกค้ารายนี้ที่นครสวรรค์ครับ เขาทำโรงงานแปรรูปพืชผลทางการเกษตรขนาดใหญ่ มันมีวันหนึ่ง เขาโทรมาหาคุณชนตอนบ่ายสาม บอกประมาณว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดมันล่มทั้งหมดเลย แล้วมันเป็นปัญหาใหญ่มากนะ เพราะว่าโรงงานของเขาใช้ภาพจากกล้องเป็นหลักฐานในการควบคุมการผลิต และเพราะแบบนั้นครับ ถ้ามันล่มนี่งานใหญ่ คุณชนในวันนั้นเขาก็เลยรีบตกปากรับคำลูกค้าไป รีบรับงานตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงเย็น แล้วก็ขับรถจากกรุงเทพเดี๋ยวนั้นเลย วิ่งตรงไปจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ไปพยายามแก้งานในคืนวันนั้นให้เสร็จ ซึ่งในคืนวันนั้นครับคุณผู้ฟัง คุณชนเขาบอกว่าหลังจากแก้งานเสร็จก็หลังเที่ยงคืนไปแล้ว ตอนแรกเขาก็ตัดสินใจที่จะนอนที่นครสวรรค์ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินทางกลางคืน แต่พอคิดไปคิดมาพอดูตารางงาน อีกวันหนึ่งเขาต้องไปอยุธยา แล้วก็ต้องย้อนกลับไปที่บ้านก่อนเพื่อเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งให้ลูกค้าที่อยุธยาอีกทีนึง เพราะอย่างนั้นครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องขับรถกลับจากนครสวรรค์ ตีตรงลงไปถึงกรุงเทพให้ถึงวันนี้เลย ด้วยความที่เวลาตอนนั้นมันดึกมากแล้วครับบนถนนก็แทบจะไม่มีรถเลย คุณชนเขาขับรถออกมาจากอำเภออำเภอหนึ่งของนครสวรรค์เพื่อที่จะเข้าถนนสายหลัก ที่มันเป็นถนนสี่เลนเนี่ยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวมาก สองข้างทางเขาเห็นว่ามันเป็นทุ่งนาสลับกับบ้านคนแล้วก็ป่าละเมาะ ไฟถนนก็ติดๆดับๆเป็นช่วงๆเพราะอย่างนั้นมันก็เลยทำให้บรรยากาศในคืนวันนั้นมันวังเวงผิดปกติ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคืนนั้นมันเป็นคืนเดือนดับด้วยนะครับ ท้องฟ้ามันก็เลยมืดสนิทไปเลย คุณชนเขาบอกผมว่าเขาขับรถไปแล้วก็เปิดเพลงฟังไปเบาๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่เผลอหลับระหว่างทาง ก่อนที่หลังจากนั้นน่าจะราวๆสิบห้านาทีได้ ตัวเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆสักอย่างหนึ่งบนถนนเส้นนี้แน่เลย เพราะว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะครับมันมีรถสวนแต่ว่ามันมีไม่เยอะ แล้วบรรยากาศมันก็ดูเงียบๆเหงาๆยังไงก็ไม่รู้ จนสัญชาตญาณของเขามันฟ้องชัด ว่ามันแปลก ก่อนที่หลังจากนั้นอุณหภูมิแอร์ในรถมันจะเริ่มเย็นผิดปกติ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็เปิดอุณหภูมิปกติเลยนะครับที่เขาเปิดขับมาตลอดทาง แล้วหลังจากนั้นเขาดันเห็นว่าที่ริมถนนไม่ไกลจากตัวรถเขามากนัก เขาเห็นเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงจุดๆนั้น ตอนแรกเขาก็คิดนะครับว่ามันเป็นเสาไฟที่มันชำรุดหรือไม่ก็หักหรือเปล่า แต่พอรถยนต์ของเขาเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ รายละเอียดด้านหน้ามันก็ชัด แล้วก็ฟ้องให้เห็นว่ามันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นครับเธอสวมชุดกระโปรงยาวสีขาว คือมันไม่ได้เป็นชุดสวยเหมือนชุดราตรีนะครับแต่มันเป็นชุดเหมือนกับเป็นผ้าถุงเก่าๆหรือไม่ก็เป็นชุดกระโปรงยาวๆที่มันดูมอมแมมมากๆในตอนนั้นที่คุณชนเห็นเธอเธอกำลังยืนหันหลังให้รถคุณชนอยู่อยู่ตรงไหล่ข้างทาง แล้วไอ้ท่ายืนของเธอเนี่ยมันแปลกมาก คือเธอยืนตัวตรงเป๊ะเลย เหมือนทหารกำลังเข้าแถวเข้าเวรอะไรทำนองนั้น แล้วแขนทั้งสองข้างของเธอนะครับก็เหยียดตรงแนบชิดลำตัว คือไม่เหมือนกับคนปกติธรรมดาธรรมดาที่มายืนรอรถเพราะว่าเธอหันหลังด้วย แล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวอีกต่างหาก แถมมายืนอยู่ริมถนนตอนดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่ง คือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกสุดๆเลย พอคุณชนเห็นแบบนั้นครับเขาก็บอกตัวเองว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแล้วล่ะ เขาจึงรีบเหยียบคันเร่งแล้วก็ขับรถให้ผ่านจุดๆนั้นไปให้เร็วที่สุด โดยในจังหวะที่เขากำลังขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้น ในระยะที่รถของเขาห่างจากตัวเธอไม่กี่เมตร จู่ๆผู้หญิงคนนั้นเธอก็หันหน้ามาทางคุณชน แล้วไอ้การหันหน้ามาของเธอเนี่ยมันเป็นการหันหน้าแบบผิดธรรมชาติมากๆ คือเธอไม่ได้หมุนตัวหรือว่าหันหน้ามาตามปกติ แต่การมองมาที่คุณชนในตอนนั้นของเธอ คือเธอหมุนคอมาเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทั้งๆที่ร่างกายของเธอก็ยังหันหลังอยู่ เธอเผยให้คุณชนเห็นใบหน้าของเธอเต็มๆ ว่าใบหน้าของเธอนั้นมันซีดเผือด เหมือนกับว่าใบหน้าของเธอไม่มีเลือดเลี้ยงอยู่แล้ว ดวงตาของเธอเบิกกว้างเหมือนคนตกใจสุดขีด ก่อนที่เธอจะยิ้มแสยะออกมาด้วยรอยยิ้มแบบแปลกๆที่มุมปาก เอาจริงๆแล้วคือมันไม่เชิงยิ้มนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการพยายามอ้าปากให้กว้างแต่มันอ้าปากไม่ขึ้น แล้วก็พยายามดึงมุมปากให้ชี้ขึ้นอะไรทำนองนั้น ซึ่งไอ้สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดนั่นก็คือดวงตาของผู้หญิงคนนี้ ดวงตาของเธอมันไม่มีแววเลย เหมือนกับลูกตาคนที่ไม่มีชีวิต ไม่สะท้อนแสงไฟหน้ารถของคุณชนเลยแม้แต่น้อย และทันทีที่ตัวเขาเห็นแบบนั้นนั่นแหละครับ จากที่เหยียบคันเร่งเร่งความเร็วอยู่แล้ว คราวนี้เหยียบจนจมแป้น แล้วก็ไม่คิดจะชะลอรถ หรือว่ามองกระจกมองหลังเลยแม้แต่น้อย คุณชนเขายอมรับกับผมนะครับ ว่าตอนนั้นเขากลัวจนตัวสั่นไปหมด เขาขับรถด้วยความเร็วสูงมาก แล้วก็ขับไปพักใหญ่ๆ จนกระทั่งเริ่มเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนของชาวบ้าน แล้วก็เข้าสู่ถนนที่มันพอจะมีรถวิ่งสวนถี่ขึ้น ตัวเขาถึงได้เริ่มรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อย ซึ่งจากเรื่องราวที่ผ่านมาคุณชนเขาก็พยายามคิดเนี่ยนะครับ ว่าสิ่งที่เขาเจอเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ อาจจะเป็นคนบ้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนเมา แต่ถ้ามันเป็นคนจริงๆ คนอะไรทำไมถึงหมุนคอได้ขนาดนั้น หรือไม่แน่นะ เขาบอกว่าเขาอาจจะตาฝาดไปเอง เพราะว่าความเหนื่อยล้าละมั้ง เพียงแต่ว่าไอ้ภาพใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันไม่หายไปจากหัวเขาเลย คือมันติดตาครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ยิ่งคิดยิ่งขนลุก จนกระทั่งหลังจากนั้นเขาก็ขับรถต่อมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง จนเขาเข้าสู่เส้นทางที่เขาเริ่มคุ้นเคยมากขึ้น มันเป็นช่วงที่ตัวเขาเองต้องเลี้ยวเข้าถนนสายรองอะนะครับ โดยที่ไอ้ถนนเส้นนี้เขาก็ไม่ค่อยผ่านมาหรอก นานๆจะมาสักทีนึง ซึ่งบรรยากาศมันก็คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ คือทั้งมืดสนิทและทั้งสองข้างทางก็เป็นทุ่งนาบ้าง เป็นป่ารกบ้าง มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นประปราย และจากเรื่องราวเมื่อกี้ที่คุณชนเขาเจอ เขาก็พยายามขับรถด้วยความระมัดระวังมากขึ้น กลัวว่าจะไปเจออะไรแปลกๆเข้าอีก ซึ่งถึงแม้ผมจะบอกว่าเขาระวังยังไงก็เถอะ แต่หลังจากนั้นเรื่องราวมันดันหนักมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าหลังจากที่คุณชนขับไปสักพักหนึ่ง จู่ๆเขาดันรู้สึกว่าทำไมเสียงในรถมันเงียบจังวะ ก่อนที่เขาจะมารู้สึกได้ว่าไอ้เพลงจากวิทยุหน้ารถก่อนหน้านี้ที่เขาเปิดคลอเอาไว้ ตอนนี้เสียงเพลงมันหายไปแล้ว คือเครื่องเล่นเพลงมันยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าลำโพงมันไม่มีเสียงออกมา แล้วไอ้ไฟบนแผงหน้าปัดรถมันก็เริ่มติดติดดับดับ มีไฟกระพริบรูปเครื่องยนต์บ้าง รูปยางบ้าง รูปน้ำมันเครื่องบ้าง ติดติดดับดับอยู่แบบนั้น คือมันเป็นไฟเตือนทุกอย่างบนหน้าปัดรถเลย แล้วมันก็กระพริบถี่มากๆ ทั้งๆที่รถของเขาตอนนั้นมันก็ยังคงขับได้ตามปกติ ซึ่งพอเขาเห็นแบบนั้นน่ะนะครับ คุณชนก็ตกใจมาก พยายามขยับสายไฟ พยายามกดเปิดกดปิดกดไปมั่วๆ แต่จนท้ายที่สุดมันทำอะไรไม่ได้เลย หน้าปัดรถของเขามันเหมือนไฟฟ้ามันรวน และเขาก็จำเป็นจะต้องขับรถลากต่อไปแบบนั้นนั่นแหละ เพราะว่าจะจอดก็ไม่ได้ ทั้งสองข้างทางไม่มีบ้านคน ไม่มีอู่ซ่อมรถ ไม่มีปั๊มน้ำมัน ไม่มีอะไรเลย และจากเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละครับ มันทำให้ตัวเขาเองเริ่มแน่ใจแล้ว ว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอทั้งผู้หญิงคนนั้นที่เขาเห็น ทั้งเรื่องแอร์ในรถที่มันลดอุณหภูมิเอง ทั้งเรื่องเสียงเพลงที่มันดับไป ทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป และมันก็คงจะไม่ใช่เพราะว่าความเหนื่อยล้าของเขาแน่ๆ คุณชนในตอนนั้นเขาพยายามทำใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็พยายามสวดมนต์ในใจอะนะครับ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แล้วก็พูดออกมาทั้งๆที่ตัวเองก็กำลังขับรถอยู่นั่นแหละ ว่าถ้ามีอะไรอยู่ที่นี่ ขอให้ผมผ่านทางไปก่อนนะครับ อย่ามาข้องเกี่ยวกันเลย ผมขอทำธุระส่วนตัวของผมให้เสร็จ ซึ่งทันทีที่เขาพูดจบครับคุณผู้ฟังเขาก็ขับรถผ่านป่าละเมาะแห่งหนึ่ง แต่แล้วจู่ๆเขาก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า ไอ้เงาที่ว่านี้มันเหมือนคนกำลังยืนอยู่กลางถนน เพียงแต่หลังจากนั้นไม่นานพอตัวรถขับเข้าไปใกล้เงาที่ว่านั้นมากขึ้น เขาก็เห็นครับว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงคนก่อนหน้านี้ เพราะว่าเงานั้นมันดูสูงใหญ่กว่าปกติ แล้วก็ยืนนิ่งแบบไม่ไหวติงเลย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานพอรถของคุณชนขับเข้าไปใกล้มากขึ้นอีก เขาก็เห็นว่าไอ้เงานั้นมันมีรูปร่างคล้ายกับผู้ชายตัวสูงใหญ่ คือสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรแน่ๆ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสีเข้มๆดูเก่าๆ ซึ่งไอ้ที่น่ากลัวเนี่ย มันไม่ใช่ร่างกายสูงใหญ่ของผู้ชายคนที่ว่านี้ แต่ที่น่ากลัวคือที่ขาของเขาที่มันกำลังลอยอยู่บนเหนือพื้นถนน เหมือนกับว่าฝ่าเท้าของเขาไม่ได้สัมผัสกับหน้าถนนเลย และถ้าคนคนนั้นเขาลอยได้ มันก็เท่ากับว่าคนคนนั้นน่าจะไม่ใช่คน ซึ่งด้วยความตกใจของคุณชนนี้เนี่ยแหละครับ เขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะหักหลบไปอีกเลน แต่พอเขาหักพวงมาลัยเต็มแรง จู่ๆเขาดันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกระทบเข้ากับกระจกหลังรถอย่างแรง และจากเสียงที่เขาได้ยิน มันก็ทำให้เขาหันไปมองกระจกมองหลัง แล้วก็เห็นว่าที่กระจกหลังรถของเขา มันเต็มไปด้วยรอยมือที่มันเป็นคราบดินเหนียวแปะอยู่ที่กระจกหลังรถ แล้วไอ้มือที่ว่านี้มันก็ใหญ่กว่ามือคนปกติมาก โดยที่ในตอนนั้นนั่นแหละครับคุณชนเขาตัดสินใจหนีแล้ว เขาหักพวงมาลัยไปอีกเลนหนึ่งทันทีทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีรถสวนมาหรือเปล่า แต่โชคดีนะครับที่ตอนนั้นถนนมันว่างมากเนื่องจากมันตอนกลางคืน แล้วมันก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวด้วย ซึ่งพอคุณชนขับรถผ่านคนคนนั้นไปได้ตัวเขาเองก็มองกระจกมองหลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าคนคนนั้นเขาตามมาหรือเปล่าหรือว่าวิ่งตามมาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือลอยมาหรือเปล่า ซึ่งไอ้สิ่งที่เขาเห็นน่ะมันก็ไม่ต่างจากสิ่งที่เขาคิดหรอก เพราะว่าจากกระจกมองหลังที่มันสะท้อนให้คุณชนเห็นมันคือร่างของผู้ชายคนนั้นที่กำลังพุ่งตัวมาที่รถคุณชนจริงๆเหมือนกับว่าเขาวิ่งตามมา แต่ทั้งสองขาของเขามันไม่ได้ย่ำอยู่กับพื้น คือมันเหมือนกับว่าเขาลอยตามรถคุณชนมามากกว่า ไอ้เงาของชายคนนั้นมันลอยติดรถมาอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งคุณชนเหลือบไปมองกระจกมองหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นว่าชายคนนั้นห่างจากตัวรถไม่ถึงสิบเมตรแล้ว รูปร่างของเงาผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่ดูตัวสูงใหญ่มากแล้วก็ดูโทรมแบบสุดๆผิวหนังของเขาดูเหี่ยวแห้งแล้วก็ดำคล้ำเหมือนกับร่างอันไร้วิญญาณที่ถูกทิ้งเอาไว้นานแล้ว ซึ่งไอ้ที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยนะครับนั่นก็คือใบหน้าของเขา ใบหน้าของชายคนนี้มันโล่งเตียน คือมันมีแต่โครงมีแต่โหนกกะโหลก ไม่มีอวัยวะใดๆบนใบหน้าให้เห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนคนทั่วไป ซึ่งไอ้สิ่งที่ทำให้คุณชนสติแตกที่สุด นั่นก็คือหลังจากนั้นไม่กี่วินาที จู่ๆชายคนนั้นก็ทะลุกระจกหลังรถเข้ามาแล้วก็มานั่งอยู่เบาะหลังในตัวรถของคุณชน และจากการที่เข้ามานั่งบนเบาะหลังของรถคุณชนเนี่ยแหละ เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังเขาตะโกนร้องออกมาสุดเสียงแล้วก็เหยียบคันเร่งจนจมแป้น ชนิดที่ว่ารถสั่นไปสั่นมาจนคุมพวงมาลัยไม่อยู่เลย เขาไม่รู้นะครับว่าเขาขับรถเร็วแค่ไหนแต่ไม่ได้แตะเบรกเลยด้วยซ้ำ และทุกครั้งที่เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง ชายคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่นิ่งๆที่เบาะหลังรถคุณชน ก่อนที่หลังจากนั้นชายคนที่ว่านี้จะค่อยๆเอื้อมมือของเขามาแล้วก็แตะที่ไหล่คุณชน พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า มาอยู่ด้วยกัน ซึ่งหลังจากนั้นครับชายที่หลังรถเขาก็ออกแรงกระชากไหล่คุณชนอย่างแรง จนทำให้คุณชนเองที่ขับรถด้วยความเร็วสูงควบคุมพวงมาลัยของรถตัวเองไม่อยู่ แล้วก็หักไหลลงข้างทางไป ซึ่งมันก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังรถมาด้วยความเร็วขนาดนั้น คุณชนเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็พุ่งลงข้างทาง เขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาไม่รู้สึกอะไรเลย สิ่งเดียวที่เขาจำได้ก็คือหัวเขาไปกระแทกเข้ากับพวงมาลัย ก่อนที่ถุงลมนิรภัยจะทำงาน และเขาก็หมดสติแบบที่ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย ซึ่งกว่าคุณชนเขาจะมารู้สึกตัวอีกทีนึงนะครับก็คือเขาอยู่โรงพยาบาลแล้ว หัวแตกแล้วก็เย็บไปหลายเข็มเลย คุณชนเขาบอกผมว่าเขาโชคดีนะครับที่รอดชีวิตมาได้ แต่รถของเขาเนี่ยสิพังยับเยินไปทั้งคันด้านหน้ายุบไปหมด แต่ที่แปลกก็คือด้านเบาะหลังที่ชายคนนั้นเขาลอยเข้ามานั่ง ตรงจุดนั้นมันไม่มีรอยบุบสลายอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังตำรวจก็เข้ามาสอบสวนคุณชนนั่นแหละ พยายามถามคุณชนว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคุณชนเองก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอตามจริงให้ตำรวจเขาฟัง ว่าผมเจอผู้หญิงชุดขาวแล้วก็เจอเงาตะคุ่มตะคุ่มของชายไร้หน้า บินเข้ามานั่งในเบาะรถของผม แล้วก็ทำให้รถผมเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งจากคำให้การนี้ของคุณชนเนี่ยแหละครับตำรวจเขาก็มองหน้ากัน แล้วก็จับคุณชนไปตรวจสารเสพติดก่อนเลย คือพี่ตำรวจเขาบอกว่ามันจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่เชื่อนะครับแต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ก่อน คำให้การอ่ะมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยคุณผู้ฟัง พูดว่ามีผีลอยเข้ามานั่งในรถ มันลงบันทึกอะไรไว้ไม่ได้ทั้งนั้น ทีนี้ในขณะที่รอผลตรวจสารเสพติดนะครับมันก็มีดาบตำรวจคนหนึ่ง คุณลุงคนนี้เป็นตำรวจวัยกลางคนดูมีอายุอานามหน่อย เขาเดินมายิ้มยิ้มให้กับคุณชนแล้วก็เอา เอ็ม ร้อยมาให้นะครับ ลุงดาบแกบอกว่าแกเป็นคนพื้นที่แล้วก็ทำงานอยู่บนถนนเส้นนั้นมาแทบทั้งชีวิต ถนนเส้นรองเส้นนี้ที่คุณชนเลี้ยวเข้าไป มันเป็นถนนที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่า ถนนสายผีผ่าน ลุงแกเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนมันเป็นทางลัดที่มีการสร้างแบบผิดพลาดนะครับ มันเป็นถนนที่ตัดผ่านพื้นที่ป่าเล็กๆเป็นป่าช้าเก่า ซึ่งตรงจุดนั้นถ้าเกิดมันเป็นป่าช้าการปรับหน้าดินมันก็ต้องขุดเอาร่างผู้เสียชีวิตออกไปก่อน แต่ตอนขุดขึ้นมามันก็มีแต่กระดูกแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นยังไงป่าช้ามันก็คือป่าช้านะครับคุณผู้ฟัง มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าขุดเอากระดูกออกไปครบไหมหรือว่าเอากระดูกที่เคยอยู่จุดเดิมน่ะ เอาไปไว้ที่ไหนกัน ลุงดาบแกเล่าให้ฟังต่อว่ามันมีหลายเรื่องเล่านะเล่ากันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของลุงดาบแกละ ว่าถนนสายนี้ชอบมีคนเจอผู้หญิงชุดขาวมายืนขอความช่วยเหลืออยู่ริมถนน และคือถ้าใครจอดรถรับเธอขึ้นมาก็จะไม่สามารถขับรถออกจากถนนสายนั้นได้อีกเลย จะวนเวียนอยู่ในถนนสายนั้นนั่นแหละแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ และนอกจากเรื่องของผู้หญิงชุดขาวนะครับก็จะเป็นเรื่องของผู้ชายร่างกายสูงใหญ่ที่ลอยตามรถเหมือนที่คุณชนเล่าให้ฟังเนี่ยแหละ เพราะว่ากันว่านะครับเงาของผู้ชายคนนั้นน่าจะคือวิญญาณของอดีตคนงานที่ทำถนนหรือเปล่า แล้วเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในการทำงาน แล้วก็เสียชีวิตบนถนนเส้นนั้น ดวงวิญญาณก็เลยพยายามหาตัวตายตัวแทนให้มาอยู่แทน แต่ลุงดาบแกก็บอกนะครับว่าลุงเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าบนถนนเส้นทางลัดเส้นนี้ คนเสียชีวิตเยอะมากนะ แล้วก็มีคนแบบคุณชนนั่นแหละมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย แล้วก็เสียไปหลายคนแล้ว แต่ดวงวิญญาณก็ไม่ยอมไปไหนสักที ลุงแกบอกว่าไม่แน่นะ บางทีดวงวิญญาณก็อาจจะไม่ได้ต้องการตัวตายตัวแทน แต่ดวงวิญญาณเขาต้องการบริวารให้มาอยู่กับเขาหรือเปล่า ซึ่งหลังจากนั้นครับคุณผู้ฟัง พอคุณชนออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เคลียร์เรื่องตำรวจได้ ตัวเขาเองก็ทำบุญครั้งใหญ่เลย ถวายสังฆทานทำบุญให้กับดวงวิญญาณที่บนถนนสายนั้น คือเขาไม่รู้นะครับว่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการอะไร แล้วทำไมต้องมาปรากฏตัวให้เขาเห็น คุณชนเขารู้แค่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมากๆ และตัวเขาเองก็จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลย จริงๆแล้วบางทีเรื่องของดวงวิญญาณมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ บางทีการปรากฏตัวเขาก็ไม่ได้บอกอะไรว่าเขาต้องการอะไร ดวงวิญญาณบางทีก็มีดีก็มี บางทีก็ร้ายก็มี หรือบางทีส่วนใหญ่นะ เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ดวงวิญญาณในเคสนี้ของคุณชนแน่นอนครับ ผมคิดคล้ายๆลุงดาบแหละ ว่าดวงวิญญาณอาจจะต้องการตัวตายตัวแทนหรือไม่ก็ต้องการบริวารให้มาอยู่ช่วยรับใช้หรือเปล่า เออตรงจุดนี้น่าคิดนะครับ เพราะว่าลุงดาบบอกว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย แล้วก็มีคนเสียชีวิตหลายคนแล้ว ถ้าเกิดต้องการตัวตายตัวแทนจริงๆ มีคนมาตายแทนแล้วก็น่าจะไปเกิดสิ ทำไมต้องมาหาพวกหาทีมอยู่เรื่อยๆด้วย ตรงจุดนี้ก็เป็นปริศนานะครับ ไม่มีใครรู้เหมือนกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณชน ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่า ต้องการบริวารอะไรแบบนี้เนาะ หรือคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ